ขอเบ้าขอเบ้า
ขอพี่อะไรมึงไอ้จัด
ละควายละควายละมาดิกูอยากโดนปราบไอ้เหี้ยขอด่าทีได้ป่ะปราบกูทีได้ป่ะปราบกูทีได้ป่ะขอด่าทีได้ป่ะไอ้ควายอย่างโง่
มันเอามันเอามันเอากูมันเอากูมันเอากู
ใช่หรอ
ซื้อเวลาหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้จงไอ้จงไอ้จงอยู่ไหนวะจง
ลงไหลเลยลงไหลเลยลงไหลเลย
มาจงมาเร็ว
กำลังไป
ได้เขียวตรงไหนป่ะได้ดูทีวีป่ะ
ลงไหลเลย
ไหลกูจี้ให้กูจี้ให้กูจี้ให้
ขอบคุณอีวันครับผม
ป้าทันป้าทันป้า
พี่สมองลงดูไหนป่ะ
ดิ้นไว้ก่อนดิ้นดิ้นไว้ก่อนไอ้บินดิ้นไว้ก่อน
มันเอามันเอามันเอา
กำลังจะถึง
ดิ้นไว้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 
จีกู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 
แล้วแล้วกดไว้กดไว้
จีกู
กดไว้กดไว้กดไว้ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
มีฮอไปนะ
รีบมารีบมารีบมาฟรีฟรีฟรีได้แน่นอนเอาได้หมดเลยเอาได้หมดเลยกูมาอยู่นี่หมดเลย
ว่ามันอยู่ตรงนั้นมันแน่นะพี่
จะถึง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 
ไม่คนมีศพอย่าเข้านะคนมีศพอย่าเข้าฟังนะฟังผมถ้ามันอยู่ทั้งหมดอ่ะคนมีศพอย่าเข้านะ
ตียางแล้วไหวจัด
ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหน
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนี
มันหนีมันหนีมันหนี
มันจะหนี
อ่ะจุดตู่แล้วเว้ย
ไอ้โลไอ้โลไอ้โล
มันหนีไปทางไหนอ่ะ
เอากลางเมืองเอากลางเมืองมาหน่อยเอากลางเมืองเอากลางเมือง
เดี๋ยวไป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 
พี่หน่อยลงขึ้นรถชนรถพี่หน่อยโล
เรื่องรู้เรื่อง
เมืองพี่พี่ได้ยินผมเปล่า
แล้วจะถึงแล้ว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 
03ก๊อต
พวกมันยิงพวกมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงไอ้ตัวอยู่ยิงไอ้ตัวลงรถก่อนยิงไอ้ตัวพวกลงรถก่อนยิงไอ้พวกตัวลงรถก่อนเบรกมันไว้เบรกมันไว้ยิงมันไว้ยิงมันไว้ยิงไอ้พวกอยู่ลงพื้นไว้
ช่วยนู่น
ยิงไว้ยิงไว้ยิงเกี่ยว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 ไอ้เหี้ยตัวลงพื้นไว้
สุดได้ไหมสุด
ใจหมดหลังใจหมดพี่
มาอุ้มพี่ออกมาอุ้มพี่ออกมาข้างนอกข้างหน้ามาข้างหน้าพี่มาข้างหน้าไปเติมอยู่พารากอน
จอนจอนยิงไว้จอนยิงไว้
เราเล่นได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยหมอไปปล่อยหมอไปปล่อยหมอไป
ตัวศพหน่อย
ปล่อยหมอไปปล่อยหมอไป
เมื่อไล่ได้นะเว้ยผู้เฮี้ยเนี่ยอย่าปล่อยมันหนีนะเว้ยคุ้มนะเว้ย
เฮ้ยกูพูดหลอกกูพูดหลอกมึงเอามึงเอาดิมึงเอามึงเอามึงเอาที่หมอมึงเอาที่หมอผมดิกูพูดหลอกกูพูดหลอกกูพูดหลอก
ยิงหมอดิยิงหมอดิยิงหมอดิ
ถ้าสมมติเอาเดี๋ยวแม่งรีบวอ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเพื่อนตรงไหน
เผากลางเมืองเพื่อนเผากลางเมืองเผากลางเมือง
เอาหมดเลยตรงเนี้ย
ไปพากลางเมือง
ยิงตำรวจหน่อยตำรวจยิงฟรีตำรวจยิงฟรียิงตำรวจหน่อย
รถ
ไม่ใช่ที่เดี๋ยวไม่ต้องมา
หมดต้องแล้วเอาไปวันเอามัน
ยิงให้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 โฟกัสให้อยู่โฟกัสให้อยู่โฟกัสอยู่
กูกระซูยังยื้ออยู่นะเข่าเดิม10 กว่าคัน
เอ้าทำไมกูโดนตำรวจยิงวะ
ไม่เราตีหมอพี่เราตีหมอ
เฮ้ยมึงฆ่าตำรวจด้วยก็ได้ถ้าเขาลง
เฮ้ยมันหล่นหมดแล้ว
อยู่กับข้าวตำรวจดิ
ได้เดวันแล้วมึง
ไอ้แผลเลยสัตว์
ได้เดวันแล้วรีบเอาออกไปอุ้มนะได้เดวันแล้วรีบ
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยดึงหลุดให้อุ้มเลย
เจอยามันค่ายทหารนะ
แล้วเป็นแผนฆ่าตำรวจดิ
ไอ้
ค่ายทหาร
วางที่ตายก่อนใครใกล้ไหมผมหน้าที่ผมที่
เดี๋ยวให้ตายก่อนได้พี่กดให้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 
ใครไม่พากเอามือไปจีจูหน่อย
นั่งสองนั่งสอง
พี่ใกล้จูพี่ใกล้จูกำลังไปส่งนี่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 
ขึ้นเขาเดี๋ยวผมขึ้นเขาให้
นี่
ได้นะเดี๋ยวนะผมไปทางจูนะ
รับให้ได้นะ
ยิงลูกซอง แกอยู่ยิงอยู่
พี่อีกแกงเขาห่อแล้ว
พี่อยู่
พี่แกงเขาห่อแล้ว
แกเขาห่อแล้วพี่แกเขาห่อแล้วนะ
ผมโดนฮอ
เฮ้ยแกก็เฮ้ยออกได้ตรงนี้ออกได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 ้
ให้เพื่อนขึ้นรถก่อนให้เพื่อนขึ้นรถให้ครบก่อนพี่เฉินยิงกดไว้ยิงกดตำรวจไว้ยิงกดตำรวจไว้ทุกคัน
สม
ทุกคันขึ้นรถย่างเฮ้ย
พี่อยู่บนรถพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
จงเลยจงยิงให้จงหน่อยยิงให้จง
ไอ้ตรงค่ายทหารที่ตามมานี่เพื่อนเขาหรือเราเนี่ยพี่3 คัน
เอาได้ไหมตรงนั้น
พี่ทั้งหมด4 คันนะค่ายทหาร4 คัน
ต้องรีบมานะพี่ค่ายทหารนะมันเอาสุดนะพี่
โอเคโอเคโอเค กำลังไปเติม
ออกได้ป่ะออกได้หมดใช่ป่ะ
ไหนมา
ขึ้นเขาได้ขึ้นนะเว้ยไปค่ายทหารแล้วว่ะ
เฮ้ยนั่นแหละไป
ผมช่วยให้ผมช่วยให้ผมช่วยให้
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ไปจูพี่เราต้องบอกแผนพี่บินแล้วว่ะพี่
ไอ้กูต้องบอกแผนบิลลี่ว่ะ
เออแล้วพี่ก็ไม่บอก
พี่บินพี่บิน
พี่ไม่มาประชุมด้วยแรกอะพูด
ต้นตีต้น
ไอ้โทนี่เรียกบิลลี่กูส่วนตัวไป
พี่บินอยู่ไหนพี่
หนึ่งไล่สเปกเตอร์ พี่นางมาหน่อยสเปกเตอร์
ตรงไหนว่ามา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 ที่
กินนางบ้างกินนาง
ไอ้ว่าพี่บินไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นนอกเมืองวะพี่ จบอันนี้
จูยังไงพี่ ได้แล้วนะรอดแล้วนะผมเหยียบนะไปเป็นไงไป
ต้องขับไป
พี่กำลังออกจากแลนฟ้าไปนะ
ออกมาแล้วพี่ขับไปเลยผมอยู่พี่
อย่างเงี้ยคุยกันต่อหน่อยค่ายทหารจะได้
เฉินอย่าลืมดูเวลาเฉินอย่าลืมดูเวลาด้วย
สปอนรู้เรื่องเพื่อนดูแลตลอดเพื่อนไม่ต้องห่วงกูหันเวลาเรียบร้อยแล้วเพื่อนชัวร์
ไอ้พวกคุมศพระวังค่ายทหารนะพี่คนที่มีศพอ่ะ
ไอ้มันลงฝั่งไหนล่าสุดประมาณ2 คัน
ล่าสุดลงฝั่งอุโมงค์พี่ฝั่งอุโมงค์
แลมโบดำมันมุ่งเข้าเมืองไปคันหนึ่งนะ
แค่คันเดียวนะอีกคัน
ปล่อยไม่สองคันสองคันบางปล่อยเราเล่นสดนอกเมืองเพื่อน มึงมาประชุมเนี่ยมาก็มานี่
สวดพี่ไปคันแล้วพี่ดำ
เห็นแล้วมันผ่านพี่ไปสองคันแล้วปล่อยมันไปเลย
เฮ้ยตรงไหนเรื่องตรงไหน
เมื่อกี้กูมาตามเคสให้กู
ไอ้เรื่องตรงไหนนะเพื่อน
ไปกันกลับไป
เฮ้ยมันเข้าเมืองหมดแล้ว
ตรงนี้เลยมันอยู่ตรงนี้
สามคัน ใครวะไอ้นี่ใครวะ
ไอ้เพื่อนสุดท้ายมันโผล่มาฆ่ามันได้หมดเพื่อนเล่นตามแผนไว้เล่นตามแผนไว้เล่นตามแผนไว้
พี่นุ๊กสู้พี่นุ๊กจอน
ขอเบาขอเบา
เจอ
ขอพี่อะไรมึงไอ้จัด
ละควายละควายเลยนะมาดิกูอยากโดนปราบไอ้เหี้ยขอด่าทีได้ปะปราบกูทีได้ปะปราบกูทีได้ปะขอด่าทีได้ปะไอ้ควายอย่างโง่
มาฝั่งค่ายทหารเยอะระวัง
ปล่อยไปกูได้ด่าไปแล้วปล่อยไหม
พี่จอนเขาผีเล่นไม่ได้เขาผีมีซูหนีอยู่พี่หลายคันเลยตำรวจไล่มีฮอด้วย
เออมันพี่ชอบมันหล่นน้ำไปแล้ว
พี่เฉินเราจะใช้สูตรพีทาโครัสหรือยังครับ
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกประมาณไม่กี่นาทีอดใจหน่อยอดใจหน่อยอดใจ
จ่ายได้อยู่แล้วแค่1.5 ล้าน
ก่อนใช้สูตรกูว่ามึงเปลี่ยนเสียงก่อนดีกว่า
ปั๊มตกปลาเก่า
เฮ้ยแม่งไม่น่ารีบหล่นน้ำเลยอยากด่าแม่งอีกชิบหายเลยเฮียโง่ตู้สัตว์เอ้ย
สวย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 
กูให้คุยมันแล้วก็บอกว่ากูอยากโดนปรับไว้เฮียคุยเลยไอ้สัตว์ แล้วก็จะมันหล่นน้ำเลยสัตว์
เฮ้ยเอาดี
เออ
จริงปะเนี่ยพี่
เออกูพูดอย่างนี้เลย แล้ว ไม่กูยิงมันนัดเดียวบอกว่าคมเปล่าคมเปล่า ไอ้ที่เหลือมันเข้าเมืองไป3 คันนะเว้ยก่อนหน้านี้
แต่แค่ตามแผนเราทำถูกต้องเพื่อนมึงแค่ไล่มันลงน้ำมันกับไล่มันออกไปอ่ะ
เออ
ผมเฝ้าบนน้ำแล้วผมเห็นมันอยู่ มันขึ้นไม่ได้
เออมึงเฝ้าไว้เออมึงเฝ้าไว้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 ถ้ามันเอาเพื่อนมามึงก็เรียกเพื่อนเราไปกันแล้วจบ
ออกนอกเมืองเลยออกนอกเมืองได้เลยออกนอกเมืองได้เลยออกนอกเมืองได้เลย
ฮอหมออยู่เขาโอเคนะฮอหมออยู่เขาโอเคนะพี่
มีไปมอบป่ะพี่เดี๋ยวค่อยไปมอบก็ได้เล่นอยู่
จัดเลย
ใครแต่งตั้งให้มันวะกูถามจริง
พี่รู้ป่ะไปเมื่อกี้ผมเหมือนเล่นกับพวกเอเลี่ยนอ่ะเสียงทุกคนแม่งเอเลี่ยนจัดอ่ะ
ยังไม่จบไปเมืองบนนะโจ๊กอยู่กับชมกันเอง
เจอตัวเด็ดพอดีเลย ตั้งใจ
มันตามแผนเราแล้วเพื่อน
สามลำแล้วสามลำ
เอ้โคเคนมาไล่ผมคันนึงลำนึงลำนึง
ไม่มีสามลำรวมของกูมีสามลำอะไรนะไอ้ติ๊บ
ข้อความดิ
เฮ้ยใครไม่โดนไล่โคเคนเอาจากโคเคนเลยตอนนี้
เฮ้ยหรอโคเคนเยอะไป
ไม่อยู่กับผมสองลำพี่มัด
เฮ้ยมึงแบ่งมาเขาค่ายทหารบ้างได้นะตอนนี้พี่อยู่ใกล้ๆเขาค่ายทหารแล้วนะ โอเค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 
เหมือนจะมีเพื่อนเขา
งั้นมาเลยเขาค่ายทหารมาเลย เนี่ยพี่อยู่
ทั้งมาเลยขอหลังพี่อยู่ ล่าสุดลงน้ำไปแล้วไอ้
ผมเกมแล้วนะไอ้ ของโคเคน10 คันอะตำรวจอะ
เขาเคนเยอะมากเขาเคนเยอะมาก
มันน่าจะมุฟด้วยเขาผีพี่ไปอ่ะ
ดึงไว้
แถวเขา
แล้วแฟงเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เปิดเขาอยู่นะพี่ยินเสียงอยู่
เท่าไหร่นะ
ปลอดภัยดีไว้โล
เขาบ้านชีเปลือยอะพี่
แยกเลย
ไม่ได้รู้
อยากเห็นมันร้อนมันร้อนอยู่แล้ว
เลยพี่อยู่ออกเลยออกเลย
แย่นี่จะหน่อยมันก็ร้อนแล้ว
อยู่ ไปออกเลยพี่อยู่แฟง
คอแท็กติ้งเขาค่ายทหารไหมพี่
ไอ้ซูเป็นไงบ้างซู
พี่มันลอกเยอะอยู่นะพี่ประมาณเกือบ10 กว่า20ได้ฝั่งลำทองอ่ะพี่ฝั่งลำทอง
รถ13
ต้าน้องพี่
ตอนแรกอ่ะพี่วินตอนแรกมาแล้ว13เบ็ด
แบบมันมาเอากูแบบ10 คันอะ
เมื่อไหร่จง
มันคือการนอกแผนกันเลยพี่
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรพี่เอาไปนะ
จงอยู่ไหน
ผมโดนฮอกับรถสองคันอยู่เมืองบนนะพี่
เขาค่ายทหารมีฮอ
มึงเกิดแล้วน้อง
ไกลส่วนมาเมืองบนได้ป่ะพี่ไอ้
ไกลส่วนมาพี่ยิงให้
ไม่แต่คือเราชนะนี่ชนะคินคีนนะน่าจะ ต้องเลิกอ้างได้แล้ว
เมื่อกี้มีฮอลำหนึ่งอ่ะ
ผมฮอลำหนึ่งกับรถลำหนึ่งอ่ะ
ไอ้ไกด์ขับเลนขวานะไกด์ขับเลนขวานะ
รถลำหนึ่ง
ขับเลนปกตินะพี่ส่วน
คนอื่นเป็นไงบ้างก๊อฟเป็นไงบ้าง
รถ3 คันนะผมแตกขวาหลังขวาหลังแตก4 คันแล้ว
ตำรวจเข้าเมืองจะผ่านโฮโป
กำลังจะถึงปั๊มบนแล้วกำลังจะถึงปั๊มบนเฮ้ยโดนชน ถึงเราไปดิ
ไอ้ไกด์โดนเยอะเยอะไอ้ไกด์โดนเยอะจัดเลย
ไม่ผมยื้อเข่าเลยยื้อเข่าแล้ว
ไม่ไอ้ไกลฟังไกลนี้เลยหักขึ้นเขานี้เลยไกล
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วพี่โท
พี่ โท
ไอ้กายขอที
ไปไล่ตัดยางช่วยได้ถ้าพี่ว่างเพราะว่าทุกเกมสำคัญนะเพราะว่าเราอุ้มสอง
3 นาทีนะพี่
3 นาทีเพื่อนแค่3 นาที3 นาทีเตรียมตัวเข้าแผนนะ3 นาทีแค่3 นาทีเพื่อนอดใจหน่อย
หลังผมแต้งหมดนะแต่ไหวอยู่
แผนเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเพราะแม่งยิงน้องจะเกมไปเรื่อยๆ
จอนช่วยต่อเดี๋ยวนี่
ไกลอยู่ไหนขอจีดิพี่ช่วยได้พี่อยู่เมืองบน
พี่กดดิพี่
ไม่ช่วยไม่ได้
พี่
ด้วยว่ะ
โอเคแล้ว
น่าช่วยยิงอย่างเดียวพี่ไม่เดี๋ยวเวลา
ยังได้พี่
มีแค่ฮอหมอแหกผมคันเดียวนะผมโดนไปโดนมาอยู่เดี๋ยว
แถวไหนแถวไหน
ไม่ได้พี่ตอนนี้
เฮ้ยพี่ก๊อฟโปรใครพี่บ้าง
พี่ไปนะครับพี่ไปขนาด
โปรช่วยพี่ก่อน
ใช่พี่โท
แตกล้อหนึ่งพี่อยู่ยอดอ่ะโดนฮอยิงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปช่วยไปปวดให้แป๊บนึง
หนึ่งลุมสี่ใช่พี่อยู่พี่กำลังปวดตำรวจข้างล่างอยู่เนี่ย
ช่วยแทนหน่อยพี่
แทงกดจีมาเลย
ตำรวจอยู่ตรงไหนพี่
อ๋อถ้ามีแค่หอไม่ตัดภาพพื้นพี่ตัดให้อยู่มึงเจอฮอก็ช่วยตัวเองไปก่อน
พี่ก๊อตได้ห่อพี่ก๊อตได้อุ้มปะ
พี่ไม่ได้อุ้มพี่ไม่ได้ช่วยมึงอ่ะ
พี่อยู่หลังคุกปะใช่ไหม
มาเดหนึ่งลุมสี่มาเดหนึ่งลุมสี่
สรุปมึงไม่โดนไล่เหรอ
หนึ่งลุมสี่
ใช่พี่ไม่ได้โดนผมไม่โดน
ไม่ไอ้ตู้มันอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอล่าสุด
กูยังไม่ขึ้นเนี่ยผมเจอรถสภาด้วยไม่ได้เรียกสภามารับผมนะสภา
เฮ้ยตำรวจก้มส้ม
ตำรวจจะแบ่งไปเอาพี่นะไม่ใช่พี่บินตำรวจจะแบ่งไปเอาพี่นะ
พี่หนึ่งลุมสี่อยู่ล้อมหนึ่ง
ใครโดนไล่รีบบอกเลยไม่ใช่ตัดไล่ก่อน
ฮอนะคุกสองลำไม่ฮอนะคุกลำหนึ่งนะพี่ฮอนะคุกลำหนึ่ง
ตำรวจหน้าคุกตำรวจหน้า
ตำรวจเขาไล่ผมสุดเลย
กูนะคนที่อยู่บนเขาโดดไปก่อน
มันจะเอากูไม่มีศพแต่มันจะเอากู
ใกล้ได้เวลาแผนยังพี่
ใกล้แล้ว
ของพี่ตกแล้วตกหมดเลยทั้งคันล้อมหนึ่ง
ลงพี่ปะ
เดี๋ยว รอดูเดี๋ยวรอมันซ่อมอยู่พี่รอมันซ่อมอยู่
มึงกดจีแดงนี่มึงกดจีแดงนี่แท้
ตรงนั้นลานเกตโอเชียนมีเขาพยายาม ยิงพวกเฮลอยู่
กดจีแดงให้มันขึ้น
ผมมีสองศพนะพี่
มาดิ
กูมีสองเหมือนกัน
มา
ไปอ่ะมึงขึ้นรถกูเข้าใจไหม
มา
ไอ้กายเป็นไงบ้างกาย
ยังยื้ออยู่พี่ยังยื้ออยู่
ไปแล้ว
กูบังกูตามแผนตามแผนตามแผนเจอกันจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งมึงจำจุดหนึ่งได้ใช่ไหมมึงจำจุดหนึ่งได้ใช่ไหมไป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 เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้แท
จุดหนึ่งมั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 ดหนึ่ง
พี่ก็ถึง
ขึ้นมาขึ้นมากูรอทางขึ้นให้
แท้แท้มาจีพี่แท้
ไม่ทำแล้ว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 
มึงรอส่งเพื่อนตรงไอ้นี่ก่อนโฮปโปก่อนที่เหลือไอ้ที่เหลือขึ้นกลุ่มไอ้ขึ้นจุดหนึ่ง
ผมโดนตำรวจตีนะ
ขึ้นจุดหนึ่ง
ผมขึ้นจะลงทหารนะ
ไอ้จอให้กูไปช่วยป่ะจอให้กูไปโฉบป่ะจอกับกูซูช่วยได้นะเว้ยเอาวะ
แท้มึงขึ้นรถพี่ไปเลยนะแท้
ผมว่าเราไปช่วยอยู่ได้นะพี่
สองคนนะ
ไอ้พร
มึงขึ้นรถพี่ไปเลยนะ
ผมโดนกดยาวเลยพี่ผมโดนกดยาวเลย
ขอจีได้ไหมจีไอ้ขอจี
ค่อยๆจอดนะเว้ยมันลงยากนิดนึงแต่มันลงได้นะ
ไอ้จอนมันโดนปุ๊บใหญ่
ไปไหนแล้ววะ
สีแดงให้แทนตายแล้ว
ไอ้เหี้ยบอลตายวะกดปุ๊บไปตายเลยเหรอวะ
เส้นเก็บเห็ดนะพี่ตรงเลี้ยงวัว
โอเคโอเคเฮ้ยตามแผนตามแผนขึ้นให้หมดตามแผนขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมด
กูรอทางขึ้นอยู่เนี่ยขึ้นมา
จอดเนียนๆจอดเนียนๆไม่ต้องรีบจอดเนียนๆมาร์คเล็งปืนที่ฮอมาร์ค
พี่นุกว่างป่ะพี่นุก